ไม่ต้องทาปากหรอกมั้งเนาะแต่ก็ไปแล้วไม่ต้องทาหรอกเนาะแต่ว่ามันก็ซีเซียวอยู่อะ อยู่บ้านค่ะแต่ว่ามันเป็นมุมที่กำลังแบบนั่งกินอะไรกันไง พี่ใหญ่วันนี้นะคะพี่นิกะหรอธนวัฒน์ใช่ไหม พี่นิกะไม่เจอกันเลยสวัสดีค่ะพี่ล็อกไม่เจอกันเหมือนกันอีกคนนึงเจอใช่ สบายดีไหมคะกินอะไรอ่ะกินโรตี คือตอนแรกอ่ะคือพวกนี้อาจจะไม่ได้เที่ยวใช่ปะ ทีนี้สรุปว่าไปเที่ยวแล้วเพราะว่าเพื่อนไปผัวให้ไปก็เลยได้ไป พรุ่งนี้ก็เลยจะไปปาร์ตี้กัน อ่ะ อืม อืม อ้วนแน่เลย พรุ่งนี้ต้องกินเบาๆนะ
อืม กัดเรียกสะบัดเลย
ฮะ
กัดติดสะบัด
อือหือ ตัวโตๆนี่หมายถึงตัวใช่เปล่า ไม่ขอบคุณค่ะ หน้าสดมากใจวายจนได้ พี่นิกา หรือว่าไม่เจอพี่นิกานานมากเลยหรือว่าหนูโดนแบนฟีดก็ไม่รู้นะคะ โอ้ขอบคุณครับ
พี่พูดพี่เอ๋มาแต่งตัววันแม่ป้ารู้ว่าเจอกัน
แต่งบ้านเขามั้ง นึกว่าแม่ตอบผมให้หนูว่าพรุ่งนี้ ไปเร็วๆ ไม่ต้องเย็นเกินดีไหม พี่ปุ้ม สวัสดีจ้า อะไรนะ ทำไมเดี๋ยวนี้พี่เจชอบกินเยอะอยู่กันจัง พี่ตาฝาดใช่ไหม กินไหมพี่นิกะ ดี วันนี้หนูหน้าสดแบบสดจีแบบไม่ทาลิปเลยอะเพราะว่าหนูคลีนปากมาแล้ว กรอบมากกินอะไรคะกินพี่ได้ไหมอะ ปวดหลังว่ะ มันลงมาตรงนี้พี่นิกะมาหาหน่อยเร็ว พอดีทาลิปปากเงาเลย ทามาร์กปากไว้ค่ะสรุปว่าพรุ่งนี้หนูไปเที่ยวด้วยนะเพื่อนหนูโทรมาบอกว่า ผัวให้ไป ตอนแรกหนูรวมมันเลิกแล้วหนูไม่อยากไปหนูอยากจะไปร้าน
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ไปคาเฟ่
แล้วก็ยืนยันกับตำรวจเข้าไปว่าโดนคิมหันเขาหลอกมาอีกที
หน้าหนูโซมไหมหนูไม่ได้ทาลิปอะหนูว่าหนูควรทาดีไหนก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วดีไหมทาดีไหม อีก เปลี่ยนมุมเพราะว่านั่งกินกันอยู่นี่ไง
การสอบสวนขยายผลของ DSI ทำให้ตอนนี้บรรดารถหรูของไฮโซและคนดังต่างถูกเรียกสอบหลายสิบคัน
ไม่ต้องทาแล้ว
โดยพุ่งเป้าไปที่รถยนต์นำเข้าจากโชว์รูมรถนายคิมหันเดชาชัยเจ้าของโชว์รูมรถดัง ตอนนี้ตรวจพบว่า
ปากหนูดำมากเลยอ่ะหนูอยากเป็นเลเซอร์อ่ะ
300 ล้านบาทจากรถหนีภาษี
เห็นไหมปากบนดำกว่า
25 คัน และจะนำกำลังเข้าตรวจค้น
กี้จะไปเที่ยวจังหวัดไหนอ่ะในเมืองนี่แหละค่ะแต่ว่า
ที่นำเข้าผ่านด่านศุลกากร ในลำดับถัดไป
คือตอนแรกอะหนูจะไปคาเฟ่ที่อยู่อันนี้
ดิฉัน รายงาน
อะไรวะนครไทยเอ้ยใช่ป่าวะ
แค่จะเอาคืนบ้าง
คนดีไม่โดนแบนฟีดแล้ว
จะโป๊ะเชะลากไส้
วันนั้นมันโดน24 ชั่วโมงอ่ะ
มันมาถึงเราก็ว่าพี่
เปิดเพลงไหมมึง เปิดลำโพงไว้หน่อย พวกพี่กินกันไหม มีไก่ปิ้งด้วยค่ะ โดนไป24วันนั้นอะแต่วันนี้คือวันใหม่แล้วไงโอ้ยปวดหลังจัง มีหมูปิ้งด้วยจ้า
ถึงตำรวจจะได้รถไปแต่ถ้าไม่มีกล่อง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จย่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้ว
ก็จะต่างอะไรกับซาเล้ง
ตอนแรกจะไม่มาแล้วหนูแบบ
ไอ้นั่นไม่กล้าเอาคืนเราหรอกถ้ารู้ว่าเรา
ปวดหลังโคตรโอ้ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้ามันแก้แค้นเรา
ได้กินเก่งทุกอย่างเลยนะ
ก็ไม่ต้องคืนกล่องควบคุมให้มัน
กินได้เยอะอะกินได้บ่อยด้วย
ปล่อยให้รถมันกลายเป็นซากเศษเหล็กนั่น
อ้วนอยู่นะหนูอ้วนอยู่นะ หนูอวบๆอยู่นะนะ